สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยนะครับผม คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปยังหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่สุดของฮ่องกง คดีที่โลกเรียกว่า Hello Kitty Murder เรื่องจริงที่ผสมผสานระหว่างความน่ารัก และความสยองขวัญ จนกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความมืดมน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่อง Story มีเรื่องเล่าของเราด้วยนะครับ กำลังใจเล็กๆของคุณ คือพลังยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผมกล้าเล่าเรื่องราวสยองขวัญ และสรรหาเรื่องราวทั่วทุกมุมโลกมาฝากในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการ support ช่องเล็กๆของผมนะครับ วันนี้มาในเรื่องที่มีชื่อว่า Hello Kitty Murder ความสยองในอพาร์ตเมนต์มรณะ ตอนที่ หนึ่ง รากเหง้าและเงามืดของแฟน มั่นอี้ ในคศ หนึ่งเก้าเจ็ดหก เมืองเซินเจิ้นยังเป็นชานเมืองเงียบของมณฑลกวางตุ้ง เด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น แฟนมั่นอี้ ก่อนโชคชะตาจะพัดพาเธอข้ามพรมแดนสู่ฮ่องกง เธอถูกทอดทิ้งตั้งแต่วัยเยาว์และเติบโตในสถานเลี้ยงเด็กหญิงที่หมาเต้าไหว เสียงลมจากอ่าววิกตอเรียพัดผ่านหน้าต่างเหล็กดัดตอนดึกๆ กลายเป็นเพลงกล่อมยามค่ำคืนของเด็กที่รอคอยครอบครัวซึ่งไม่มา เมื่อครบ สิบห้า ปี สถานสงเคราะห์มีข้อจำกัดด้านอายุ เธอจึงต้องออกมาเผชิญเมืองใหญ่เพียงลำพัง ช่วงชีวิตที่เปราะบางที่สุดเริ่มต้นขึ้นตรงนั้น ฮ่องกงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เต็มไปด้วยไฟนีออนและความเร่งรีบ แต่สำหรับวัยรุ่นไร้ที่พึ่งอย่างแฟน เมืองที่ไม่เคยหลับไหลกลับแสนเหงา เธอเร่ร่อน ติดยา และท้ายที่สุดเข้าสู่งานบริการทางเพศริมถนน ก่อนจะได้งานในซ่องชื่อ Romance Villa ย่านซัมสุยโป้ ย่านชุมชนเก่าที่ตรอกซอกซอยคับแคบสลับกับอาคารทรุดโทรม เรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงสถิติ หากเป็นภาพสะท้อนความเปราะบางของคนหนุ่มสาวที่หลุดจากตาข่ายสวัสดิการในมหานครขนาดยักษ์แห่งนี้ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก แฟนแต่งงานกับลูกค้าคนหนึ่ง อึ้งจื้อหยวน ชีวิตคู่กลับปะทุด้วยความรุนแรงจากสารเสพติดและความยากจน เพื่อนบ้านในมงก๊กเล่าว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันและเสียงเด็กร้องไห้บ่อยครั้ง กระทั่งเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าแปด เธอให้กำเนิดบุตรชาย ความเป็นแม่ทำให้แฟนพยายามเริ่มใหม่ เธอเลิกยา เลิกงานกลางคืน และไปทำงานเป็นโฮสเตสที่คลับคาราโอเกะเอ็มเพรส รายได้ลดลงมาก แต่เธอตั้งใจจะสร้างชีวิตที่ปลอดภัยกว่าสำหรับลูก แม้ถนนข้างหน้าจะยากลำบากก็ตาม ภาพของแฟนในห้วงเวลานี้จึงคือหญิงสาวชาวกวางตุ้งฮ่องกงวัย ยี่สิบสาม ปี ที่พยายามฝืนคลื่นเมืองใหญ่เพื่ออนาคตของลูกน้อย เธออาศัยอยู่ในแฟลตเล็กๆ แถบมงก๊ก เดินผ่านป้ายไฟกรานวิลและจิมซาจุยเหมือนใครหลายคน ความมุ่งมั่นที่จะหนีเงาอดีตฉายชัด ก่อนเหตุการณ์ร้ายในปี หนึ่งเก้าเก้า จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์อาชญากรรมของฮ่องกงไปตลอดกาล ตอนที่ สอง เส้นทางที่พาไปสู่หายนะ หลังจากแฟนมั่นอี้ พยายามเปลี่ยนชีวิตด้วยการเลิกยา และหางานสุจริตในคลับคาราโอเกะเอ็มเพรส เธอกลับพบว่าความเป็นจริงของฮ่องกงยุค เก้าสิบ ไม่ได้เมตตากับผู้หญิงที่มีอดีตแบบเธอ รายได้จากการเป็นโฮสเตสไม่พอเลี้ยงลูกชาย และชำระค่าเช่าแฟลตในมงก๊กที่ขึ้นราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ การใช้ชีวิตในอาคารแคบๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงทะเลาะและการค้าขายริมถนนทำให้เธอยังคงต้องดิ้นรนทุกวัน ในวงการกลางคืน แฟนได้รู้จักกับชายคนหนึ่ง ชนิดี ซิงโช ชานมานล็อก สมาชิกแก๊งอาชญากรรมท้องถิ่น เขาเป็นนักค้ายาและเจ้าหนี้นอกระบบที่มีชื่อเสียงเรื่องความโหดร้าย การพัวพันกับเขาเริ่มแรกเป็นเพียงการกู้เงินและซื้อยา แต่ไม่นานหนี้สินก็พอกพูนอย่างควบคุมไม่ได้ ชนิดีมักใช้สถานบันเทิงเป็นแหล่งหาลูกหนี้และเหยื่อที่เปราะบาง และแฟนก็ติดอยู่ในวงจรนั้นโดยไม่รู้ตัว ช่วงปลายปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ขณะที่ฮ่องกงเพิ่งผ่านวิกฤตการเงินเอเชีย เศรษฐกิจตกต่ำและการว่างงานสูงขึ้นอย่างหนัก ชีวิตของแฟนกลับยิ่งมืดมน เธอเริ่มถูกชนิดีและพวกบีบให้หาเงินใช้หนี้ เธอจึงต้องกลับเข้าสู่งานบริการกลางคืนอีกครั้ง เพื่อนสนิทเล่าว่า เธอมีสีหน้าหม่นเศร้า ร่างกายซูบผอม และมักบ่นว่าถูกติดตามกดดันจนไม่มีทางออก ต้นปี หนึ่งเก้าเก้า ฟ้าฮ่องกงเหนืออ่าววิกตอเรียยังคงสว่างด้วยแสงไฟ แต่ในตรอกแคบๆของซัมซุยโป เงามืดกำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตของหญิงสาววัยเพียง ยี่สิบสาม ปี การพบพานกับแก๊งอาชญากรรมนี้ คือประตูบานแรกสู่โศกนาฏกรรม ที่จะถูกขนานนามในเวลาต่อมาว่า Hello Kitty Murder คดีที่สะเทือนขวัญและตราตรึงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมของฮ่องกง ตอนที่ สาม คืนแห่งการหายตัวไป ต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตของแฟนแมนยี่อยู่ในช่วงเปราะบางที่สุดหนี้สินกดทับ เธอทำงานหนัก แต่รายได้ไม่พอใช้จ่าย ประกอบกับการถูกแก๊งอาชญากรรมของชนิดีซิงโช ชานแมนลก ตามทวงหนี้ทำให้เธอเหมือนถูกล่ามโซ่ไว้กับความกลัว มีรายงานจากเพื่อนบ้านว่าช่วงปลายเดือนมีนาคม แฟนเริ่มหายหน้าไปจากย่านมงก๊ก ไม่มีใครเห็นเธอเดินจูงลูกชายไปซื้อของเหมือนเคย บางคนคิดว่าเธออาจกลับไปใช้ยา แต่แท้จริงแล้วนั่นคือจุดเริ่มของความสยอง เหตุการณ์เริ่มจากการที่แฟนถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินจำนวนหนึ่งจากชนิดี เรื่องนี้ทำให้แก๊งโกรธจัด พวกเขาวางแผนสั่งสอนเธอ โดยร่วมมือกับชายอีกสองคน ได้แก่ เลืองชิงโช และเลืองไวลุน คืนหนึ่งในปลายเดือนมีนาคม แฟนถูกล่อลวงให้ไปพบพวกเขาในย่านซัมซุยโป ย่านที่เต็มไปด้วยตึกเก่าและตรอกมืด เธอไม่เคยรู้ว่านั่นจะเป็นการก้าวเข้าสู่หลุมดำที่ไม่มีวันได้กลับออกมา รถตู้คันเล็กสีขาวแล่นออกจากริมถนนแคบๆ มุ่งหน้าไปยังอพาร์ตเมนต์ร้างแห่งหนึ่ง ชาวบ้านบางคนยังจำได้ว่า เห็นหญิงสาวร่างเล็ก ถูกชายสามคนพาเข้าไปในตึก แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก การเพิกเฉยในค่ำคืนนั้น กลายเป็นบาดแผลใหญ่ของสังคมฮ่องกงในเวลาต่อมา ห้องพักที่แฟนถูกพาตัวไปอยู่บนชั้นสูงสุดของอาคารเก่าในซัมซุยโป สถานที่ซึ่งภายหลังจะถูกสื่อเรียกว่า Hello Kitty Apartment เพราะตุ๊กตาและของสะสมรูปคิตตี้ที่วางอยู่ในห้อง ความจริงแล้วมันคือห้องแห่งการกักขังที่ไร้แสงสว่าง และเต็มไปด้วยเงามืด เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในห้องนั้น จะกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่สุดคดีหนึ่ง ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมฮ่องกง สำหรับชาวฮ่องกงทั่วไป เวลานั้นยังคงหมุนไปตามปกติ ไฟนีออนสว่างเหนืออ่าววิกตอเรีย รถราง และเรือเฟอร์รี่ยังแล่นข้ามเกาะไปมา แต่สำหรับแฟนมั่นอี้ คืนแห่งการหายตัวไป ได้ปิดฉากชีวิตปกติของเธอลงตลอดกาล และเป็นการเริ่มต้นตำนานสยองขวัญที่ไม่มีใครลืม
ตอนที่ สี่ อพาร์ตเมนต์แห่งการกักขัง อพาร์ตเมนต์เก่าในย่านซัมซุยโป ที่แฟนมั่นอี้ถูกพาตัวมา ไม่ใช่ห้องพักธรรมดา แต่เป็นเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดของตึกทรุดโทรมที่เต็มไปด้วยห้องเช่าเล็กๆสำหรับแรงงานข้ามชาติและคนชายขอบ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นคูกับของแก๊งชนีดี ซิงโช ชานมานล็อก และพวกอีกสองคน เลืองชิงโช และเลืองไวลุน ตัวห้องเต็มไปด้วยสิ่งของจลัดไม่เป็นระเบียบ ทั้งข้าวของใช้เก่า เสื้อผ้าที่กองพะเนิน และที่สะดุดตาที่สุดคือของสะสม Hello Kitty ตุ๊กตา หมอน และโปสเตอร์ที่ติดตามผนัง ภาพลักษณ์น่ารักสดใสเหล่านี้ตัดกับบรรยากาศมืดทึบและอับชื้นของห้อง ราวกับเป็นภาพลวงตา เมื่อเวลาผ่านไป สื่อและสาธารณชนจึงตั้งชื่อคดีนี้ว่า Hello Kitty Murder ช่วงแรกที่แฟนถูกขัง เธอยังเชื่อว่ามันเป็นเพียงการสั่งสอนชั่วครั้งชั่วคราว แต่คืนแล้วคืนเล่ากลับไม่มีวี่แววว่าจะถูกปล่อยตัวออกไป หน้าต่างเล็กๆ มีเหล็กดัดเป็นทางเดียวที่เธอได้มองเห็นท้องฟ้า ภายนอกเป็นเสียงรถเมล์และผู้คน แต่ภายในกลับปิดตายเหมือนอีกโลกหนึ่ง สามชายผู้คุมไม่เพียงกักขัง แต่ยังใช้แฟนเป็นเครื่องมือระบายอำนาจ บ่อยครั้งพวกเขาพูดข่มขู่หรือหัวเราะอย่างเย้ยหยันเมื่อเห็นความหวาดกลัวของเธอ ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นช่องว่างทางสังคมที่คนไร้อำนาจถูกบดขยี้อย่างไร้ความปราณี สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าขนลุก คือความปกติที่ดำเนินไปภายนอกห้อง ในย่านซัมซุยโป เด็กๆยังวิ่งเล่นตามตรอก ผู้คนยังต่อคิวซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านริมถนน ขณะที่บนชั้นสูงสุดของอาคารเดียวกัน หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี ถูกพรากอิสรภาพ และเผชิญชะตากรรมมืดมิด โดยไม่มีใครรับรู้ เวลานั้นแฟนยังคงมีความหวังเล็กๆว่า สักวันหนึ่งลูกชายของเธอจะเป็นแรงผลักดันให้เธอรอดกลับออกไป แต่ประตูเหล็กบานนั้นกลับปิดสนิทยิ่งกว่าโซ่ตรวน
นี่คือจุดเริ่มต้นของบททรมานที่ยืดเยื้อและโหดร้าย ซึ่งจะถูกเปิดเผยในตอนถัดไป
ตอนที่ ห้า เงามืดของผู้ก่อเหตุ คดี Hello Kitty Murder ไม่อาจเข้าใจได้ หากไม่มองลึกไปถึงตัวตนของผู้ก่อเหตุทั้ง สาม คน ผู้ชายที่กักขังและทำร้ายแฟนมั่นอี้ ล้วนมีพื้นเพที่สะท้อนถึงความรุนแรง ความยากจน และวัฒนธรรมแก๊งอาชญากรรมในฮ่องกงปลายยุค เก้าสิบ หัวหน้าแก๊งคือ ชนิดีซิงโช ชานแมนลก วัยประมาณ สามสิบสี่ ปีในขณะนั้น เขาเป็นอดีตสมาชิกแก๊งไตรแอด มีประวัติพัวพันกับการค้ายา การพนัน และการปล่อยเงินกู้นอกระบบ บุคลิกของเขาเต็มไปด้วยอำนาจมืด มักใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือควบคุมผู้หญิงและลูกน้อง ชนิดีมองแฟนมั่นอี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นทรัพย์สินที่เขาจะกำหนดชะตาชีวิตได้ตามใจ คนที่สองคือ เหลืองชิงโช วัย ยี่สิบเจ็ด ปี อาชีพหลักคือขับรถรับจ้าง เขาเป็นชายหนุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอน และเข้ามาเกี่ยวพันกับชนิดี เพื่อหวังเงินง่ายๆจากการค้ายาและทวงหนี้ ลุงไม่ใช่ผู้นำ แต่เป็นผู้ตามที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวตนในแก๊ง ความอ่อนแอทางจิตใจและแรงกดดันทางเศรษฐกิจทำให้เขาเลือกเดินเส้นทางผิด คนสุดท้ายคือ เหลืองวัยลุน อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นคนที่อายุน้อยที่สุด และถือว่ามือใหม่ในวงการอาชญากรรม เขามีปัญหาครอบครัว ถูกทอดทิ้งตั้งแต่วัยรุ่น และเข้าหาแก๊ง เพราะต้องการการยอมรับ ลุงวัยลุนไม่เคยมีอนาคตที่ชัดเจน การกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีนี้จึงเป็นจุดด่างพร้อยที่เขาไม่อาจชดใช้ได้ ทั้งสามคนเป็นภาพสะท้อนของสังคมฮ่องกงใต้เงาไตรแอด ซึ่งเฟื่องฟูในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เมื่อเศรษฐกิจโตเร็ว แต่เหลื่อมล้ำสูง คนที่ไม่มีที่ยืนมักถูกดูดเข้าไปในวงจรอาชญากรรม ทั้งยาเสพติด การพนัน และการค้ามนุษย์ อำนาจแก๊งในย่านอย่างมงกก และซัมซุยโป ฝังรากลึก จนแม้แต่ตำรวจเองก็ยากจะควบคุมได้ทั้งหมด การรวมตัวกันของผู้ชายสามคน ไม่ใช่เพียงการสมคบคิดธรรมดา แต่คือการก่อรูปกลไกแห่งความรุนแรง ที่จะกลืนกินชีวิตหญิงสาวผู้เปราะบางอย่างแฟนมั่นอี้ อพาร์ตเมนต์ Hello Kitty ไม่ใช่เพียงสถานที่เกิดเหตุ แต่คือเวทีที่แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของมนุษย์ เมื่ออำนาจและความเมินเฉยครอบงำจิตใจ ตอนที่ หก วันเวลาในห้องขัง เมื่อประตูเหล็กของอพาร์ตเมนต์ในซัมซุยโปปิดลง แฟนมันยี ก็เหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง
วันเวลาในห้องแคบๆ เต็มไปด้วยของสะสม Hello Kitty กลายเป็นความจริงใหม่ที่โหดร้าย เธอไม่มีนาฬิกา ไม่มีแสงอาทิตย์ มีเพียงเสียงรถเมล์และการจอแจจากถนนเบื้องล่าง ที่เล็ดลอดเข้ามาเป็นสัญญาณว่าฮ่องกงยังคงหมุนไปตามปกติ ช่วงแรก แฟนยังคงเชื่อว่าการถูกกักขัง เป็นเพียงบทลงโทษสั้นๆ เพื่อบีบให้ชำระหนี้ แต่วันแล้ววันเล่าที่ผ่านไปโดยไม่มีอิสระทำให้ความหิวโหย ความเจ็บป่วยจากการขาดยาที่เคยเสพ และความกลัวต่อเสียงหัวเราะของชายสามคนที่ผลัดกันเฝ้าห้องทำให้จิตใจของเธออ่อนล้าลงทุกวัน บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความย้อนแย้ง ตุ๊กตาและโปสเตอร์ Hello Kitty ที่ควรสื่อถึงความไร้เดียงสา กลับกลายเป็นเครื่องประดับแห่งฝันร้าย ทุกครั้งที่เธอเหลือบมอง มันยิ่งตอกย้ำความโหดร้ายของโชคชะตา ราวกับความน่ารักถูกบิดเบือน ให้เป็นฉากหลังของการกักขัง ในย่านซัมซุยโป ผู้คนยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ร้านอาหารเปิดจนดึก เด็กนักเรียนเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียน ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ในห้องชั้นบนสุดของตึกเก่า หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีกำลังนับวันเวลาอย่างเจ็บปวด โดยไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเธอ เวลาผ่านไปนานนับสัปดาห์ จิตใจแฟนเริ่มสั่นคลอน แต่ความทรงจำถึงลูกชายตัวเล็ก ยังคงเป็นเสมือนแสงไฟสุดท้ายที่เธอเกาะไว้ เธอคงไม่เคยรู้เลยว่า บันทึกชีวิตของเธอกำลังถูกเขียนเป็นตำนานสยองขวัญที่ผู้คนทั่วโลกจะไม่มีวันลืม
ตอนที่ เจ็ด การเริ่มต้นของการทรมาน เมื่อความเงียบงันในห้องอับทึบดำเนินไปหลายสัปดาห์ ความหวังของแฟนแมนยีก็เริ่มรางเลือน และนั่นเองคือจังหวะที่การทรมานได้เริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจน แก๊งชายสามคน ชนิดี สิงโช เหลืองชิงโช และเหลืองไวลุน ไม่ได้พอใจกับการกักขังเพียงอย่างเดียว แต่กลับเพิ่มการทดสอบอำนาจ และความโหดร้ายต่อเหยื่อ ทุกวันพวกเขามักจะผลัดกันข่มขู่ ตะคอก หรือหัวเราะเยาะ เมื่อแฟนพยายามร้องขอความเมตตา ยามค่ำคืน เธอถูกบังคับให้นั่งอยู่ในสภาพเหน็ดเหนื่อย โดยไม่มีที่นอนเป็นจริงจัง อาหารที่ได้มีเพียงเศษเล็กน้อย ไม่เพียงพอให้ร่างกายแข็งแรง ความอ่อนล้าและการขาดสารอาหารทำให้เธอแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง บางครั้งแก๊งก็ใช้การเล่นเกมคาคู โดยบังคับให้แฟนทำงานบ้านในห้อง ทั้งกวาดถูหรือหยิบของท่ามกลางเสียงหัวเราะของพวกเขา ราวกับเธอเป็นเพียงทาสในบ้านที่ไร้ค่า ความทรมานจึงไม่ได้มาเพียงในรูปแบบร่างกาย แต่ยังรวมถึงการทำลายศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ ถูกกดลงทุกขณะ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าขนลุกคือ บรรยากาศรอบๆห้อง ข้างนอกยังคงเป็นฮ่องกงที่เต็มไปด้วยชีวิต ร้านอาหารกลางคืน เปิดไฟสว่าง ผู้คนต่อคิวขึ้นรถเมล์ เสียงตลาดยามเช้า ดังลอดเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เบื้องหลังประตูเหล็กบานเดียว โลกอีกใบกำลังกลายเป็นนรกบนดินสำหรับหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี ตอนที่ แปด บททรมานที่ทวีความรุนแรง เมื่อเวลาล่วงเลยจากวันเป็นสัปดาห์ การกักขัง แฟนมันยี ค่อยๆ เปลี่ยนรูปไปสู่การทรมานที่โหดเหี้ยมมากขึ้น แก๊งทั้งสามไม่ได้เพียงควบคุมร่างกายเธอ แต่เริ่มเล่นสนุกกับความเจ็บปวดของเหยื่อราวกับเป็นเครื่องบันเทิงของตน ชนีดี ชานแมนล็อก ในฐานะหัวหน้าแก๊ง มักเป็นผู้ริเริ่มวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้แฟนทรมาน เขาใช้ทั้งคำขู่ เสียงหัวเราะเย้ยหยัน และบางครั้งถึงขั้นทดสอบ ขอบเขตความอดทนของร่างกายหญิงสาวผู้บอบบางนี้ เลืองชิงโชทำหน้าที่ตามอย่างซื่อสัตย์ ส่วนเลืองวัยลุนแม้บางครั้งจะลังเล แต่สุดท้ายก็มิอาจหลุดพ้นจากแรงกดดันของพรรคพวกได้ แฟนถูกบังคับให้อดนอน ถูกทำให้ยืนหรือนั่งในท่าที่ทรมานนานหลายชั่วโมง แม้จะอ่อนแรงเพียงใด หากเธอล้มลงหรือพยายามต่อต้าน ก็จะถูกหัวเราะเยาะเหมือนเป็นการแสดงตลกร้ายสำหรับผู้ชายทั้งสาม ความโหดร้ายไม่ได้อยู่ที่บาดแผลเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในการทำลายจิตวิญญาณของเหยื่ออย่างเป็นขั้นตอน ในบางคืน พวกแก๊งเปิดเพลงดังลั่น เพื่อกลบเสียงร้องไห้ หรือเสียงครางด้วยความเจ็บปวด เพลงป๊อปฮ่องกงในยุคนั้นที่ควรจะเป็นทำนองรัก กลับกลายเป็นฉากหลังของการลงโทษที่บิดเบือนและน่าสะพรึง ทุกท่วงทำนองกลายเป็นสัญญาณของคืนที่ไม่มีความสงบ ข้างนอกอพาร์ตเมนต์ชีวิตยังดำเนินไปตามปกติ ร้านก๋วยเตี๋ยวในตรอกยังคงมีควันลอยออกมา คนงานยังคงนั่งดื่มเบียร์หลังเลิกงาน แต่ไม่มีใครร่วงรู้ว่าเพียงไม่กี่ชั้นเหนือศีรษะ พลังแห่งความโหดร้ายกำลังทำลายชีวิตหญิงสาวอย่างเงียบงัน สำหรับแฟน มั่นอี้ ทุกนาทีที่ผ่านไปคือการต่อสู้กับความสิ้นหวัง ความทรงจำถึงลูกชายยังเป็นเพียงเชือกเส้นเล็กๆ ที่ดึงเธอออกจากห้วงมืด แต่ก็เริ่มเปราะบางมากขึ้นทุกขณะ และนี่คือเพียงก้าวแรกของความทารุณที่ยิ่งกว่านี้ ซึ่งจะถูกเปิดเผยต่อไปในตอนหน้า
ตอนที่ เก้า ความทรมานถึงขีดสุด หลายสัปดาห์หลังถูกกักขังในอพาร์ตเมนต์แห่งซัมซุยโป ความทรมานที่แฟนแมนยีต้องเผชิญก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากในตอนแรกเธอยังถูกบังคับให้อดอาหารหรืออดนอน บัดนี้แก๊งทั้งสามชนิดี ซิงโช เลืองชิงโช และเลืองไวลุน กลับพัฒนาการลงโทษไปสู่ระดับที่โหดร้ายกว่ามาก พวกเขาใช้วิธีบังคับให้แฟนทำสิ่งที่ไร้เหตุผล เช่น ต้องยิ้มและร้องเพลงในขณะร่างกายอิดโรย หากไม่ทำตามก็จะถูกเยาะเย้ยและกดขี่มากกว่าเดิม เสียงหัวเราะของผู้คุมกลายเป็นเสียงกรีดแทงจิตใจที่ยิ่งกว่าการลงโทษทางกาย ทุกคืนแฟนถูกบีบให้ตระหนักว่า เธอไม่มีค่า เป็นเพียงวัตถุที่ถูกควบคุมเพื่อความสนุกสนานของคนอื่น
ความทรมานทางร่างกายผสมกับความกดดันทางจิตใจ จนเธอแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะยืนขึ้น เสียงเพลงป๊อปที่เปิดดัง กลบเสียงร้องทำให้คืนแต่ละคืน ยาวนานไม่สิ้นสุด ร่างกายเธอเริ่มอ่อนแรงลงอย่างชัดเจน ใบหน้าและแขนขามีร่องรอยความทุกข์ทรมานที่ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ ขณะเดียวกัน แฟนยังพยายามดิ้นรนด้วยเศษเสี้ยวของความหวัง เธอคิดถึงลูกชายตัวเล็กที่รออยู่ เธออาจฝันกลางวันถึงการได้อุ้มลูกอีกครั้ง ความทรงจำเหล่านี้คือเชือกเส้นบางๆ ที่ยังผูกเธอไว้กับชีวิต แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ สภาพร่างกายของเธอกำลังเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว และชายทั้งสามก็ไม่มีความตั้งใจจะหยุดมือ สิ่งที่ทำให้คดีนี้น่าขนลุก ไม่ใช่เพียงความโหดร้ายของการกระทำแต่คือความเย็นชาและความเฉยเมยที่ดำเนินไปพร้อมกัน ขณะที่แฟนถูกทรมานในห้องแคบๆ ผู้คนภายนอกยังคงเดินผ่านตึกนั้นทุกวัน โดยไม่รู้ชะตากรรมที่เกิดขึ้นเหนือศีรษะของพวกเขา ความเงียบของสังคมและความโหดร้ายของมนุษย์ผสานกันจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่โลกไม่อาจลืม นี่คือช่วงเวลาที่แฟนใกล้ถึงขีดสุดของร่างกายและจิตใจ การทรมานไม่เพียงพรากอิสรภาพ แต่กำลังพรากชีวิตไปทีละน้อย ตอนต่อไปจะเป็นบทสุดท้ายแห่งการดิ้นรนของเธอ
ตอนที่ สิบ บทสุดท้ายของแฟนมั่นอี้ หลังจากถูกกักขังและทรมานยาวนานหลายสัปดาห์ ร่างกายของแฟนมั่นอี้ก็อ่อนล้าเกินจะทนรับแรงกดดันได้อีกต่อไป เธอแทบไม่มีแรงจะลุกขึ้นยืน ดวงตาที่เคยมีประกายของแม่ผู้รักลูก ค่อยๆ มอดดับลงทีละน้อย ความหิวโหย การขาดน้ำและความบอบช้ำทางจิตใจทำให้เธอเข้าสู่จุดสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ คืนหนึ่งในเดือนเมษายน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ภายในห้องอับทึบที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาและโปสเตอร์ Hello Kitty เสียงหัวเราะของแก๊งยังคงดังลั่น แต่แฟนกลับไม่มีแรงจะร้องหรือขอความเมตตาอีกต่อไป ร่างเล็กของเธอนอนแน่นนิ่งบนพื้นเย็นเฉียบ ขณะที่ชายทั้งสามค่อยๆ ตระหนักว่า เหยื่อที่ถูกใช้เป็นเครื่องเล่นสนุกกำลังใกล้สิ้นลมหายใจ ตามบันทึกในชั้นศาล ต่อมาแฟนได้เสียชีวิตจากการถูกทรมาน และสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ การตายของเธอไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นการค่อยๆ ดับลงท่ามกลางความเฉยเมยของผู้คุมที่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์ สัญญาณชีพสุดท้ายถูกปลิดไปในห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของน่ารักสดใส แต่กลับกลายเป็นฉากแห่งฝันร้าย เมื่อเธอสิ้นใจ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้คดีนี้สั่นสะเทือนยิ่งกว่าเดิม แทนที่แก๊งจะรู้สึกสำนึกผิดหรือหวาดกลัว พวกเขากลับพยายามปกปิดความผิดด้วยวิธีโหดเหี้ยมต่อไป
ศพของแฟนถูกจัดการอย่างน่าหวาดหวั่นภายในห้อง Hello Kitty Apartment เรื่องราวเหล่านี้เมื่อถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนทำให้คดีนี้ถูกจดจำในฐานะหนึ่งในคดีฆาตกรรม ที่โหดร้ายและหลอนที่สุดในประวัติศาสตร์ฮ่องกง ข้างนอกห้อง สังคมยังคงดำเนินไปตามปกติ เด็กนักเรียนยังเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียน คนทำงานยังต่อแถวขึ้นรถเมล์เสียงเมืองยังไม่เคยหยุด แต่เบื้องหลังผนังหนาๆของอาคารสุดทรม หญิงสาววัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ผู้ดิ้นรนเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้ลูกชาย ได้จากไปโดยไร้เสียงใด ๆ โลกใบนี้อาจไม่ได้สังเกตการหายตัวของเธอทันที ทว่าเรื่องราวจะกลับมาดังกึกก้องในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เมื่อความจริงถูกเปิดเผยต่อสื่อและศาล นี่คือบทสุดท้ายของแฟนมั่นอี้ แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของตำนานสยองขวัญ Hello Kitty Murder ที่จะสะท้อนถึงด้านมืดของมนุษย์ และสังคมไปอีกนานแสนนาน